คนมาจับอันดับเค้กที่เราชอบที่สุดนะนี่ก็ไม่ได้ชอบมากอันนี้ไม่ได้ชอบ
โอ้น้ำเปล่าแก้วใหญ่
อันนี้สตรอเบอรี่เราชอบมากอุ้ยน้องหมาเอาไปที่3ก่อน เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอยู่นะ ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ชอบ อันนี้ นี่นะคะอันดับที่1คือ Monster วันนี้เราจะไม่ให้อวย เยอะนะอีที่1ไปเลยค่ะ เฮ้ยอันหมาก็น่าสนใจนะอันนี้ไม่ชอบ อันนี้ก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ อุ้ยน่าตลกสนุก อันนี้เราก็ต้องให้ที่2ไปเลยที่3ที่4ที่1ที่3ที่6ที่7นะคะ
ใช้ power มันไม่ใช้ endurance
ดาเขาไปเกิดเจสตา แพ้แน่ มาเหรอ
ไม่ได้ออก
เฮ้ยแพ้ได้ไงอ่ะ
ต้องหยุดต่อยอ่ะไม่นั้นอ่ะแม่งเบอร์แต่ไปญี่ปุ่นมือแม่งเย็นแต่มือแม่งเบอร์อ่ะ
แพ้ แพ้มาเลือกประเทศที่เราได้นะคะ เฮ้ยเกาหลีเหรอป๊าป๊าลูกได้ประเทศเกาหลี
เหรอ
เกาหลี
ไม่มี นอกจากผ้ามันมีอะไร
ออนชา คนแล้วกดได้ประเทศไทย ประเทศไทยพูดสิ ไอเรากดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ได้ประเทศไทยเฉยเลย
ไม่ใช่แค่นั้นวางไปแล้ว
เมื่อกี้มันเจอผมบ่นเลย
บ่นเรื่อง
1.5
ไม่บ่นอะไรเขาอ่ะ